ในความคิดริเริ่มของอาตมาเนี่ย ที่ได้ตั้งโครงการขวางทางอบายขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า มี สามีภรรยาคู่หนึ่ง ทำให้อาตมาเกิด แรงบันดาลใจ เพราะเขา ได้เล่นการพนัน ชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านของไทยเราเนี่ย แล้วเขาก็เกิดมีความทุกข์ เพราะว่า เขาก็ได้เล่นเสีย มากพอดู วันหนึ่งเขาก็ได้มาเจออาตมา และอาตมาก็ ฟังเขาเล่าเรื่องที่เขาไปเล่นการพนันมา แล้วเขาก็มีความทุกข์ จากที่ประสบการณ์อาตมา มีมาในชีวิตตอนช่วงที่เป็นฆราวาสอาตมาก็รู้ วงจรของการพนันอย่างลึกซึ้ง อาตมาก็ได้ทำให้เขาเห็นโครงสร้างของบ่อนการพนันว่ามีอะไรบ้าง นะคือการลงทุนของเขาเนี่ยคือลงทุน ที่พักอาศัยอย่างดีลงทุนบุคลากรก็เยอะ แล้วก็อาหารก็ฟรีบุหรี่ก็ฟรีเหล้าก็ฟรีอาตมาให้เขาเห็นโครงสร้างของบ่อน ที่ผู้ประกอบการแล้วก็ได้เห็นโทษภัยว่าถ้าเกิดว่า เขาคิดว่าธุรกิจที่ลงทุนมากมายอย่างเงี้ย ถ้าโยมเข้าไปเล่นมาแล้วก็ได้มาได้ทุกคน นะแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนเพราะว่าธุรกิจทุกอย่างอ่ะไม่ว่าธุรกิจที่แบบว่าเป็นถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายก็ต้องการผลกำไรอย่างนั้น ผลกำไรที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ ลงทุนมากก็ต้องมีกำไรมาก ผลประโยชน์ก็ต้องเยอะตามไปด้วยสำหรับธุรกิจต่างๆเมื่อเขาได้เห็นโทษภัยของอบายมุขคือการพนันนะ อาตมาก็แสดงธรรมให้เขาฟังที่เขาหินซ้อนเนี่ย ตอนนั้นก็รู้สึกว่า2 ครั้งมั้งที่แสดงธรรมเขาแต่ก็นานเพื่อจะให้เขาเนี่ยเข้าใจ โครงสร้าง ของการทำบ่อน และเมื่อเขาเข้าใจแล้วเนี่ยเขาก็มาบอกอาตมาหลังจากนั้นก็หลายวันอยู่ เขาบอกอาตมาว่าเขาอะเลิกเล่นการพนันแล้ว เขาก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน เพราะว่าเราก็ได้แสดงธรรมไปก็ใช้เวลานานพอสมควร เดี๋ยวนี้เขาก็บอกว่าเขาก็หยุด อบายมุข ก็คือการพนันดื่มสุรา ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจ ซึ่งว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมมาก ก็เลยคิด จัดตั้งโครงการขวางทางอบาย แล้วเขาก็ให้อาตมาเนี่ย ได้ไปแสดงธรรมในโครงการเนื่องในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เขาก็สนใจกันมาก เพราะว่า สังคมไทยเนี่ยอยู่กับการพนันมาช้านานแล้ว ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดเนี่ยที่ถ้าไปหลงเล่นการพนัน ที่เขาบอกว่าผีสิงเนี่ย อาตมาก็ว่ามันไม่ได้สิงหรอก ผีไม่มีมาสิง ว่าความโลภที่อยากไปได้ของเขา ความโมหะหลงผิดต่างๆนานาทั้งนั้น ได้เงินมาก็เอาไปใช้จ่าย เที่ยวกลางคืน เที่ยวดูการเล่นนี่มันก็เชื่อมโยงไปหมดเลย จนทำให้ผิดศีล แล้วก็ก่อคดีเล็กๆน้อยๆ จนไปถึงเป็นอาชญากรรมระดับโลกก็มี เพราะว่าตามต่างประเทศนี่ก็มี บ่อนคาสิโนอยู่มากมาย อาตมารู้จักคนหนึ่ง เราก็จะไม่ขอเอ่ยนามเขา คือว่าเขาเป็นลูกน้องของนักการเมือง ประเทศไทยเราเนี่ย แต่เขาก็ไปเล่นการพนัน ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วเขาก็ มีเครดิตที่สามารถที่จะ เอาเงินจากบ่อนเนี่ยมาเล่นก่อนได้ เป็นหลายๆสิบล้าน เป็นร้อยล้านเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาเล่นเสีย น่าจะเป็นร้อยล้านน่ะ ก็คือว่า ไปเบิกเงินมาก่อน ก็ บ่อนเขาให้เงินเห็นว่าเป็นคนของนักการเมืองระดับผู้ใหญ่เลย แล้วสุดท้ายก็ไม่มีเงินจ่ายเขา ไม่มีเงินจ่ายเขา ปีนั้นมันหลายปีแล้ว ก็ถูก พวกที่เขาเรียกว่ามาเฟีย หรือเจ้าของบ่อนที่เขาจะไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง เขาก็ต้องมาเก็บก็คือมาฆ่า โดยใช้อาวุธสงคราม ซึ่งเขาไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองไทยเลย จากที่ สามีภรรยาเนี่ยเลิกเล่นการพนัน แล้วก็เลิกดื่มเหล้า ก็ทำให้อาตมารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเรา มีความรู้ด้านเนี้ย เราก็น่าที่จะเอาประโยชน์ทางเนี้ยที่เรามีความรู้ในตอนเป็นฆราวาสเนี่ย มาแนะนำให้กับญาติโยม ได้รู้ได้เห็น การที่ตั้งโครงการขวางทางอบายเนี่ย วัตถุประสงค์ของอาตมาเนี่ยที่ ตั้งโครงการขวางทางอบายมา ก็เพื่อแบ่งเบาภาระ ของหน่วยงานหลักของประเทศไทยเนี่ย ซึ่งเขาก็รับผิดชอบอยู่แล้ว เราก็จะแบ่งเบาภาระ เราก็จะทำให้เต็มที่ เพื่อให้เกิดความสงบสุขขึ้นในสังคมให้มากกว่าเก่า เรารู้แล้วว่าเขามีหน่วยงานหลัก แต่บางครั้งเนี่ย เมื่อเรามีความสามารถความรู้ด้านนี้ เรายังช่วยสังคมได้ แล้วก็คิดว่าจะ ทำให้ดีที่สุด ไอ้เป้าหมายเนี่ย จากประสบการณ์เนี่ยเป้าหมายของ อาตมาเนี่ยก็เล็งไปที่ ผู้ที่อยู่ใกล้ กับอบายมุขมากที่สุด ก็คือผู้ที่ถูกคุมประพฤติ ผู้ที่ถูกคุมประพฤติก็ส่วนมากจะ เรื่องยาเสพติดมากบางครั้งคนเราไม่ตั้งใจที่ไปเสพยาอะไรหรอกเพราะว่าก็ผิดพลาดไปแล้ว พบเพื่อนไม่ดีมันก็อยู่ในวงจรของอบายมุขก็คือไปคบคนพาล ทำให้ตัวเองติดยาเสพติด พวกนี้ก็ คลุกคลีอยู่กับการพนันที่อาตมาเคย ประสบมาเคยเห็นมา เราก็จะ แสดงให้เขาเห็นโทษภัย ของอบายมุข เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ได้หวังผลมากถ้าได้ 10% อย่างเงี้ยอบรม100 คนได้10 คนเนี่ย เราก็เป็นที่พอใจแล้ว ถ้ายิ่งได้มากกว่านั้นมันก็เป็นผลดีสำหรับบ้านเมือง ประโยชน์ที่จะได้รับ ผู้ที่ได้เข้ามาร่วมในรับฟังในโครงการขวางทางอบายเนี่ย ก็จะเห็นภาพอย่างชัดเจน โดยที่เราจะมีผู้ที่แสดงเนี่ยเป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์ในวงการของอบายมุขผลประโยชน์ที่จะได้ มาคิดว่ามันมหาศาล เพราะว่า ถ้าเรา แสดงธรรมไปแล้วเนี่ยมีคนหนึ่ง แค่คนเดียวแค่นั้นแหละเข้าใจ แล้วก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองอย่างเช่นที่ ได้บอกมาเบื้องต้นแล้วคือ คนรอบข้างเขาเนี่ยไม่ว่าพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนฝูง ก็จะมีความสุขกายสบายใจ เพราะว่าไม่ต้องมาทนกับความหวาดระแวงคือเราต้องรู้ว่าผู้ที่ไปยุ่งอบายมุขคือต้องใช้ปัจจัย บางทีก็เดือดร้อนก็ต้องไปเดือดร้อนพ่อแม่ เพื่อนฝูง พี่น้องทั้งนั้น เพราะว่า อาตมาเห็นมามากแล้ว เกี่ยวกับการใช้ชีวิตไป อยู่กับการพนันอยู่กับยาเสพติด นะ คบคนพาลเป็นมิตร เราไปเที่ยวกลางคืนอะไรพวกนี้ แล้วก็เกียจค้านการงาน มันอยู่ใน อบายมุขที่เป็น เหตุแห่งความชิบหาย ทางสู่ความ พินาศ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ประโยชน์จะได้รับมากมายเลยเพราะว่ามันจะเป็นลูกโซ่ต่อกันไปเรื่อยเช่น ผู้ที่ติดยาเสพติดคนหนึ่งเนี่ย นะ ถ้าบ้านไหนมีผู้ที่ติดยาเสพติดหรือติดการพนันทุกคนหนึ่งเนี่ยโอ้โห บ้านนั้นก็เหมือนกับลุกเป็นไฟ เร่าร้อน คือพวกเขาจะต้องหาทุกวิถีทางที่จะ ให้ตัวเองเนี่ยได้เข้าไปสู่อบายมุข ก็คือเล่นการพนัน ยาเสพติด เที่ยวบางอะไร สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ที่ไปยุ่งกับอบายมุข นะไม่ว่าเล่นการพนัน เสพยาเสพติดดื่มเหล้า เที่ยวกลางคืน ทุกอย่างเป็นสิ่งไม่ดีทั้งนั้น แต่เมื่อไหร่เขาได้เห็นโทษภัย ของอบายมุขอย่างจริงๆได้เห็นของจริงได้รู้ว่า อันนี้มันเป็นจริงๆเนี่ยเมื่อเขามีปัญญาคิดได้เนี่ยแค่คนเดียวเนี่ยโอ้ทำให้คน สบายใจทั้งสังคมครอบครัวก็สบายใจ นะ ญาติพี่น้องก็สบายใจ เพื่อนฝูงก็จะสบายใจไปด้วย เขาก็จะเป็นคนดีเมื่อเขาเลิกไปเกี่ยวข้องกับอบายมุข การที่เขาเป็นคนดีเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงไปยังสังคมใหญ่ๆเช่นเมื่อเขาเป็นคนดีแล้วนะเขาละทุกอย่างแล้วสังคมการทำงานของเขาก็จะดีขึ้น และสุดท้ายเขาก็จะมาเป็น อย่างสุดท้ายก็คือว่าเป็นบุคลากรของโลกบุคลากรของประเทศที่ดีคือมันเชื่อมโยงไปคือหน่วยงานทุกหน่วยงานต้องบูรณาการกันเพราะว่าอาตมาเห็นแล้วว่า ที่ผ่านมา มันเห็นโทษภัยของมันมากมาย ที่เหลือจะขนาดนับได้ ครอบครัวแตกแยก ตัวเองฆ่าตัวตาย แล้วเผลอๆไม่ได้ฆ่าตัวเองอย่างเดียวนะต้องฆ่า ลูกเต้าก่อนแล้วฆ่าภรรยาก่อนแล้วก็มาฆ่าตัวเองก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆกับผู้ที่ไปยุ่งกับอบายมุขเนี่ยว่าโทษมันหนักหนาสาหัสแค่ไหน เมื่อเขาได้เห็นความเป็นจริงแล้วมันจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลเลย ยิ่งถ้าหน่วยงาน ตั้งใจทำงานกันบูรณาการไปทุกๆระดับ จนถึงระดับสูง ลงมาระดับต่ำตรงนี้ก็จะมีคนแต่คนดี เราให้แค่ว่าให้มันน้อยลง ให้ความ โลภความโกรธความหลงก็คือความโลภอยากได้เขาในอบายมุขเนี่ยมันจะมีครบเลยเพราะว่าเช่น เล่นการพนันก็คือความโลภอยากไปได้ของเขานะ โทสะก็ต้องเกิดบางทีเสียก็ต้องหงุดหงิดบ้างกลับมาก็ทะเลาะกับลูกกับเมียบ้างใช่ไหมงานก็ไม่อยากทำแล้วถ้าลองไปเข้าไปวุ่นกับอบายมุขแล้ว คือมันจะเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่อย่างนี้ที่ได้แสดงธรรมที่ผ่านมาเนี่ย อาตมาก็หวังว่า ถ้าเราได้ไปแสดงธรรม ให้กับผู้คนได้ฟังเนี่ยแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยเหมือนกับไปชี้ทางเขา เลิกอยู่กับอบายมุขแล้วก็ ชีวิตเขาจะดีขึ้น เราก็สอนเขาปฏิบัติธรรม ชีวิตเขาก็ต้องปิดประตูอบายภูมิ อบายภูมิก็ คือสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย เมื่อจิตเขาดีแล้วเขา ก็จะพัฒนาไปเรื่อยแล้วก็พยายาม ให้ทั้งประโยชน์ทางธรรมด้วย ประโยชน์ทางโลกด้วย สุดท้ายเนี่ยก็ขอให้ญาติโยมทุกคนที่ได้ฟังอาตมา บรรยายมา เกี่ยวกับอบายมุข ขอให้มีดวงตาที่ได้เห็นความจริง นะ กับการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่เราคิดถ้าเราเสพยาติด เราเล่นการพนัน วงจรของมัน มันก็จะไปสุดท้ายด้วยการติดคุกบ้าง ก็หักหลังกันฆ่าตายบ้าง สุดท้ายนี่หวังว่าญาติโยมทุกคนเนี่ยที่ได้ฟังเนี่ย ก็คงจะเกิดปัญญาขึ้น แล้วก็ห่างไกลจากอบายมุข เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเก่าเจริญพร